สวัสดีปีใหม่ครับพ่อใหญ่แสน มื้อนี้เจ้าคือบ่เข้าไป ถ้าบักโดนน่ะข้าวเช้ายังบ่ได้กินเลยเด้ ข้าวเช้ายังบ่ได้กินเลยยังบ่ ยังหยังแหน่ เปิดงานมื้อแรกข้าวเช้ายังบ่ได้กินเลย เวียกข้าแต่เฮ็ดเวียก ข้าวเช้าเป็นมื้อเสี่ยง จักก่อนน่ะ <laughs> ให้สามเลยบ่ <laughs> ฉลองปีใหม่บ่
สี่ก่อน
อีหลีบ่ ปาด สองเช้าคือเก่าเด้สี่ก้อนน่ะ แม่นบ่
บ่มีหมูเลย
บ่เป็นหยัง
มีแต่ลูกชิ้น
บ่เป็นหยังใส่เข้าไป <laughs> อลังการครับฉลองปีใหม่ใหญ่แสนให้สี่ก้อนมื้อนี้ไปเบิ่ง เอ้ยกินหมดบ่ <laughs> นึกว่าเจ้าบ่ขายนึกว่าเจ้าเมาอยู่
เมาอยู่
เด้อ
สามสิบ
สองซาว สองซาวสี่ก้อน ฉลองปีใหม่ เฮ็ดงานมื้อแรกเซอร์ไพรส์ สี่ก้อนสองซาว <laughs> บรรยากาศ วันที่สามเปิดงานมื้อแรกครับทุกคน เกลี้ยงตับเลยขายดีกันเนาะ ขายดิบขายดีมันเทน้ำเทท่ายังว่าเนาะ เกลี้ยงก็หมดแล้ว แปนแล้วบ่มีหยัง หมูก็บ่มีมีแต่ลูกชิ้น ยายแสนจัดให้สี่ก้อน บรรยากาศวันอังคารวันที่สามทุกคน อลังการงานสร้าง สี่ก้อนสี่สิบ หิวจนมือสั่นเลย จับกล้องมือสั่นดิกดิก <laughs> มือกล้องจับกล้องมือสั่นดิกดิกเลย <laughs> หิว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  สี่ก้อนสสี่สิบบาท สวัสดีปีใหม่พี่ใหญ่แสน ขอให้รวยขอให้รวย พาชมบรรยากาศแค่นี้ก่อนนะครับแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับเปิดงานเมื่อแรกเมื่อกี้ก๋วยเตี๋ยวยายแสน ขาประจำขาประจำ จับกล้องมือสั่นเลยทุกคน หิวข้าวหลายเติบเนี่ย กินแต่กาแฟ ข้าวบ่กิน อลังการงานสร้าง เราพบกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ